สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365
สวัสดีครับช่องลุงพานทองใจดีครับ
ค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ใครอ่ะ หน้าคุ้นๆมากเลย
นะคุ้นๆครับเชนโดนะคะเชนโด
น้องเชนนะครับที่เห็นในคลิปของแม่กุ้งบ่อยๆตอนนั้นยั่งเป็นเด็กน่ารัก
เชน ใช ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมเชน
แนะนำตัวหน่อยสิครับ
เออ
ชื่ออะไร
บอกไปแล้ว
บอกไปแล้ว
บอกไปแล้วชื่อ
พูดได้อยู่ใช่ไหม
จริงชื่อจริงชื่ออะไรครับ
กอบโชค
กอบโชคนะครับน้องกอบโชค
ขอบโชค ครับ
วันนี้จะมาให้โชคเราเพื่อที่จะ ทำรีวิวให้คนดูเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นประเด็นใช่ไหม
ใช่ เป็นประเด็นพรุ่งนี้จะมีอะไรเชน
ประเด็น
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์นะครับเป็น ของรัฐบาลเนาะ
ค่ะของรัฐบาลเป็นโรงเรียน เชนเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลวัดกลางค่ะก็ตอนนี้โรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะคะ
อืม
ที่เราติดตามข่าวเริ่มให้เด็กนักเรียนเริ่มฉีดวัคซีน
ใช่
คราวนี้เนี่ยแม่กุ้งในฐานะผู้ปกครองเนาะก็ครูก็จะแจ้งมาทางไลน์ว่า
อืม
อนุญาตให้กอบโชคฉีดไหมแม่กุ้งก็แสดงความจำนงไปว่าอนุญาตพออนุญาตไปเสร็จครูก็แจ้งมาก็มีแบบฟอร์ม
ครับ ครับ
ว่าเป็นคัดกรองก่อนฉีดวัคซีนเนาะที่
ก็เหมือนแบบคัดกรองของพวกเราเนาะที่ไปฉีดทั่วไป
ทั่วไป แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คราวนี้ที่เพิ่มเติมก็จะเป็น ความประสงค์ของผู้ปกครอง
ครับ
ซึ่งเอกสารพวกนี้จะต้องถือไปในวันฉีดวัคซีนแล้วก็แผ่นที่3ก็คือบัตรประชาชน
อืม ครับ
ของบุตรของเรานะคะค่ะเอกสาร3 อย่าง
เขากำหนดไหมครับว่าปีนี้ต้องอายุเท่าไหร่ขึ้นไปถึงจะได้ฉีด
เห็นมีว่าประถ
12 ปีขึ้นเหรอ
มก็มี เห็นว่าประถมก็มีนะ
อืม
น่าจะ12ถึง18 ค่ะอย่างเชนเนี่ย14ค่ะค่ะ
ครับ 14ปี
แม่กุ้งก็ประสงค์ให้ลูกฉีดแล้วก็นี่เตรียมเอกสาร จะให้เชนถือไปพรุ่งนี้
ครับ
ฉีดที่ไทยคราวนี้เรามาสอบถามความรู้สึกของเด็กชายกันเนาะเป็นไงครับ
อ่า ปิดเทอมกี่เดือนแล้วนี่เชน ตั้งแต่เดือนไหนครับ
นานมาก
นานมาก
นานมา
เกิน3อยู่นะ
โอ้
เกิน
สี่ห้าแล้วพี่ได้พี่ว่าสี่ห้า
ปิดเทอมนานมากแล้ว
ปิดเทอมนานมาก
ก็คือก็ใช้ชีวิตอยู่บ้าน
ใช่
เรียนออนไลน์ไหม
เรียนออนไลน์หรือเปล่า
เรียนเรียนช่วงแรก
ช่วงแรกแล้วช่วงหลังเป็นยังไง
ช่วงแรก
ช่วงหลังปล่อยชิล
<laughs> ช่วงหลังมีเกมออนไลน์แซง
ครูปล่อยชิวหรือเราชิวเอง
รอชิลเอง
เราชิวเอง
ชิวเองนะ
นี่คือข้อเสียของการเรียนออนไลน์เพราะมันไม่มีสิ่งเร้าเหรอลูกมันหรือยังไง
มันเป็นยังไงครับเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์กับเรียนจริงมันต่างยังไง
ก็ เรียนจริงก็คือ มันก็ต้องตื่นไปให้ทันแต่เรียนออนไลน์มันก็ ถ้าเราชิลมันก็ชิลได้เลยอ่ะเพราะมันไม่มีใครมาแบบให้แบบบังคับให้เราเข้าอยู่แล้ว
แล้วเวลาครู
ดีดีไหมครับดีไหมเรียนออนไลน์นี่ดีไหม
มันถ้าสำหรับคนที่อยากตั้งใจเรียนมันไม่ค่อยดีครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเรียนไม่ค่อยรู้
เนี่ย
แล้วอย่างเชนนี่เป็นอยู่ในโหมดตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
โหมด
หมดผสม
โหมดไม่เห็นในคาบ
<laughs>
อ๋อโหมดไม่เห็นในคาบเพราะระหว่างที่ครูพูดไปเวลาเช็คชื่อแม่เห็นหนูหนูเช็คอยู่
ไม่เห็นเลย
รอแค่เช็คชื่อ
อ๋อรอแค่เช็คชื่ออืมนี่คือความ
เอาแล้วเวลาสอบอะมีสอบใช่ไหมครับ
มีครับ
อันนี้ถามเลยคือเราอายุมากแล้วเราไม่เคยเรียนออนไลน์ <laughs> เออ
อ่า แล้วตอนสอบนี่เป็นไงกดดันไหมกดดันเหมือนสอบจริงไหมไอ้สอบจริงกับสอบออนไลน์อย่างไหน อย่างไหนเครียดกว่ากัน
อ่าสอบ จริง
สอบจริงเครียดกว่า
อืม
ว่าต้องเตรียมตัวอ่าน
อ่าเอาเลยนี่ไม่อ่านนี่
แต่ว่าออนไลน์มันก็ มันโกงได้
อ๋อ
อ๋อโกงโกงเฮ้ย
เห็นไหมเขาก็สารภาพเขาก็ซื่อสัตย์
อย่าเอานี่ไปลงเลยเดี๋ยวครูตัดไปเลย
ตัดดอกตัดดอก
<laughs> ไม่ไม่ก็คือ
อ่า
<laughs> ไม่
มันก็เป็นเรื่องจริงที่ทาง
ใช่ คือเป็นเรื่องที่ทางพวกการศึกษาอะไรนี้เนาะ
ก็ต้องหาวิธีเนาะว่า
ต้องหาวิธีนะครับว่า
คือเราก็รู้แหละว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วล่ะแต่ตอนนี้ได้แค่นี้
ใช่ คือเขาคือ มันพูดหนักไปว่าโกงมันไม่ใช่เป็นการสามัคคี
ก็ ไปหา
เป็นการเอื้อเฟื้อกันช่วยช่วย
สามัคคีช่วยเหลือกัน
มันหา
กันเพื่อนช่วยเพื่อน
มันหาข้อมูลระหว่างสอบได้
อ่
ใช่
แต่ว่าใน
า
อย่างน้อยเด็กก็มีความตั้งใจที่จะ
ก็คือปรึกษาอากูได้
ต้องการตอบ อืม
ใช่ไหม
อ่าก็
ปรึกษาเพื่อน
หรือปรึกษาเพื่อน
เพื่อน
ปรึกษาเพื่อนค่ะการสอบออนไลน์ก็คือปรึกษากันได้ก็มองในแง่ดีเนาะก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนเนาะอืมแต่ว่าในการวัดผลมันวัดผลยาก
ใช่ จาก ไม่อยากรู้ว่าท้อไหม สมมติว่าตอนที่เราเรียนปกติเนี่ยเราตั้งใจสัก80%เรียนออนไลน์ตั้งใจกี่เปอร์เซ็นต์
ออนไลน์ ให้30
30นะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ยังดีเนาะยังดียังดี
อันนี้ซื่อสัตย์เขาก็น้องเขาก็บอกตรงๆเผื่อครูบาอาจารย์ที่มาเห็นคลิปนี้ของเราจะได้กลับเอาไปคิดว่าควรจะทำยังไงเนาะ
ความตั้ง ใช่ใช่ใช่ ถูกแผนในการเรียนออนไลน์ต่อไปต้องปรับปรุงอะไรบ้างเนาะ
เออ ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าอาจจะหมดไปก็ได้ถ้าเด็กๆได้ฉีดวัคซีนครบทุกคน
ใช่ครับอยากให้หมดไปนั่นแหละ
ใช่ใช่
เพราะว่าจะได้ไปเจอเพื่อนจริงๆเนาะ
ครับ
เล่นบงเล่นบาส
ใช่ใช่
ถ้า กลัวไหมไอ้ ผลข้างเคียงเห็นได้ถามเพื่อนบ้างไหมครับว่า เพื่อนเพื่อนกลัวไหม
ก็มีคนไม่ฉีดประมาณ4-5 คน
ทำไมล่ะครับ
อ๋อมีไม่ฉีดด้วย
เพราะว่า
มีใครไปหลอกกันหรือเปล่าว่าเห็นบอกว่าถ้าฉีดแล้วผลข้างเคียงนี่คือประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยลดลงเป็นครึ่งเลยนะครับ
ประมาณ ประมาณ
กลัวไหมถ้าฉีดแล้วเล่นเกมไม่ได้นะ
มันไม่มีหรอก
<laughs> อะไรไม่เชื่อหรือโกหก
อ๋อแสดงว่าเชนไม่ได้แคร์ว่าฉีดแล้ว
<laughs> มีผลข้างเคียงอะไรไม่ได้สนใจ
ฉีดแล้วเอ่อ
ไม่ตายเพราะโควิดก็ตายเพราะวัคซีนอ่ะมันก็ไม่รู้อ่ะมันก็ตายสักอย่างหนึ่งอ่ะถ้ามัน
อ่า
เออ
จะตายอ่ะ
โอ้แมนว่ะ
ใช่ไหม แม่เขาถึงฉีดแล้วเนี่ยสองเข็มก็ยังรอดลุงก็ยังรอดเลย
อ่าไม่ตายไม่ตายถ้าตายก็ตายเนาะลุงเนาะ
อืม
ตราบ
อืม
เออ
ตราบใดที่เราก้มต่ำๆนะรอดได้ทุกที่เลย
เออ
เออใช่ไหมเชื่อลุงไว้
เออ ใช่
อยากรอดไหม ต้องทำไง
ไอ้ก้มต่ำ
ก้มต่ำไว้รอดได้
ก้มต่ำไว้
เออก้มต่ำรอดนะครับเพื่อนๆสอนลูกเลยว่าให้ก้มต่ำไว้รอดทุกอย่าง
ใช่ใช่ แล้วคืนนี้จะต้องทำตัวยังไงพรุ่งนี้ไปฉีด
อ่ะปฏิบัติ ตัวยังไงเพื่อนบอกว่าไง
นอนให้เต็มอิ่มครับแล้วก็กินข้าว
อืม
เหมือนไม่ใช่ข้าวเนี่ยเลยกินแต่กลับเลย
นี่ นี่ <laughs> อันนี้คือการเตรียมตัวของเชน
การเตรียมตัวที่ดีนะครับเพื่อนๆอันดับหนึ่งก็คือตัดผม
เพิ่งไปตัดผมมา
ไปตัดผมเพิ่งมา
ไปอยู่มาตั้งหลายเดือน
โอ้ย ไม่มีภาพก่อนเลย
ภาพก่อนนี้เป็นลังเลย
ก่อนตัดหลังตัด ลังลังอะไรฮะลังนก
แม่มัวแต่ ขับรถหาร้านตัดอยู่ แต่ก็จะเห็นอยู่บ้างอยู่ก่อนหน้านี้ทรงผม จ้ะอันนี้ก็คือหลังตัด ก็ดีขึ้นผลของการที่มีฉีดวัคซีนก็คือเชนรู้สึกกระตือรือร้นไปตัดผม
ใช่ได้ไปเจอเพื่อนแบบถึงไม่ได้ตั้งใจไปเจอ
ใช่ใช่ค่ะ
เจอกัน
ก็เตรียมตัวเนาะส่วนสำหรับผู้ปกครองก็อย่างที่กุ้งย้ำนะคะเตรียมเอกสารให้ลูกให้พร้อม3แผ่นนะคะทางโรงเรียนจะส่งมา
ครับ ครับ ไอ้นั่นตัวจริงต้องเอาไปด้วยนะครับ
เอาไปด้วยค่ะไปด้วย
บัตรประชาชนตัวจริงอย่าลืมนะครับ
สำหรับ ตัวในฐานะผู้ปกครองเองเนี่ยตัวกุ้งเองนี้
ครับ
กุ้งไม่กลัวเนาะกุ้งไม่กลัวในการที่ให้ลูกไปฉีดวัคซีน
ใช่ไม่กลัว
กุ้งมีความรู้สึกว่าก็คิดเหมือนเชนแหละ ฉีดก็ตายไม่ฉีดก็ตายแต่ว่าขอตายแบบฉีดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าตายจริงๆเนี่ย
ใช่ มันมีทางรอดไง
แม่ก็ไปเยี่ยมหนูได้แม่ก็ไปหาหนูได้ไงถ้าหนูป่วยแต่ถ้าหนูเป็นเนี่ย เราไม่ได้เห็นหน้ากันเลยนะอย่างที่เราเห็นข่าวเนาะหลายๆคนอย่างนักคอมอย่างเงี้ย
เออ ใช่
ตายแบบโดดเดี่ยวกันเลยเพราะว่าป่วยเพราะโควิดไปเยี่ยมก็ไม่ได้ไปงานศพก็ไม่เห็นหน้าครั้งสุดท้ายด้วย
ใครๆเขาก็อยากฉีดแล้วไฟเซอร์นะ
อืม
บางคนเขาก็กลัวข่าวที่บอกว่าฉีดแล้วตายแต่ว่า
ใช่ไหมครับ
มันเปอร์เซ็นต์น้อยไง
ไม่เปอร์เซ็นต์น้อยเปอร์เซ็นต์
มันน้อย
เออเปอร์เซ็นต์น้อยใช่ใช่เพราะเราแม่ลูกคิดตรงกันนะว่าฉีดก็ตายไม่ฉีดก็ตายเราเลือกที
น้อยครับ น้อย ครับ เลือก่ฉีดดีกว่า
ฉีดดีกว่าค่ะ
เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดมันเยอะกว่าไงถ้าเราฉีดใช่ไหมครับ
ส่วน ใช่ใช่อันนี้แล้วใครไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่
กี่ล้านคนถึงจะมีผลข้างเคียงมากๆมันไม่กี่คน
ใช่เปอร์เซ็นต์น้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากค่ะ
เหมือนซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
เชน
แต่ถามว่ามีคนแพ้มีคนอะไรนั่นมีอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าเราก็ยอมเสี่ยง
จะถูกรางวัลที่ได้ <laughs> มีครับมี หมด ครับ
ที่ว่านะมันถ้าเราจะโชคคงไม่โชคร้ายขนาดนั้น
ไม่โชคร้ายหรอกครับครับ
นั่นแหละ ครับแล้วเพื่อนคนอื่นๆล่ะเพื่อนคนอื่นๆเขาเป็นยังไงตื่นเต้นกันไหมเขาคุยกันไหม เขาว่ายังไงกันบ้าง
ปกติก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นคือจะได้เจอกันหรือว่าจะได้ฉีด
กลัว ก็ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่ใช่ไหม
บางคนก็กลัวเข็มบางคนก็
แล้วเชนกลัวเข็มไหมลูกนั่งดี
ถ้ากลัวเข็มบอกเขาเลยเขาไปเอาตะปูเสียบ
ไม่
ๆไม่กลัว ไม่กลัวโอเค
ไม่กลัวเข็ม
ได้ได้
หลายๆคนที่ผมถามส่วนมากไม่กลัวเข็มเลยนะครับ
อืม
กลัวแต่ความเจ็บไม่เฉย
อืม
เข็มเนี่ยไม่กลัวกลัวแต่เจ็บแค่นั้นเอง
มัน อ่า
แต่เขาบอกว่าเหมือน
มีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องพาบุตรไปฉีดวัคซีนบ้างไหมคะ
มดกัด ครับก็เหมือนแม่กุ้งพูดนะครับก็อยากให้ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆที่มีลูกนะครับพากันไปฉีดนะครับเพราะว่า ความคิดแต่ละครอบครัวจะไม่เหมือนกันนะครับลุงก็เองก็มีหลาน แต่หลานยังเล็กอยู่นะครับยัง 3-4 ขวบเองไม่สามารถไปฉีดได้ก็ยังไม่เข้าเกณฑ์นะครับถ้าถึงเข้าเกณฑ์แล้วก็พาไปฉีดตาม
ฉีดยังไม่เข้าเกณฑ์ ค่ะ
ที่เขาแนะนำตามที่รัฐบาลให้มาเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ฝาก
ก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ถ้าแม่กุ้งมีโอกาสเข้าไปเก็บบรรยากาศก็จะเอาภาพที่เด็กๆไปฉีดวัคซีนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะคิดว่าคนคงจะเยอะน่าดู
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
ตื่นเต้นกันเนาะ
หลายโรงเรียนอาจจะ
อยากจะเรียนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เด็กๆอยากเรียนไหนทำ
เรา
หน้าอยากเรียนนี้ทำไง
อยากไปเล่นกับเพื่อนเราผู้ปกครองเราก็อยากให้ลูกไปโรงเรียนค่ะเพราะว่ามาเล่นแต่เกม โอเคคลิปนี้เนาะเราก็มาฝากเรื่องการเตรียมตัวพาลูกไปฉีดวัคซีน
ครับผม ครับ
ไฟเซอร์เข็มแรกพรุ่งนี้กันไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยว
แล้วตามมาชมภาพของเราต่อจาก ที่ไปฉีดเนาะ
ว่าเป็นยังไง
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณนะครับติดตามแม่กุ้งช่องแฮปปี้มัม
อีกครั้งหนึ่ง ค่ะแล้วก็ช่องลุงพันทองใจดี
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย